สวัสดีครับ ก็ตั๋งกำลังจะผ่าตัวหนึ่งแต่เช้าแหละก็ตื่นมาแต่เช้าแบบงานมันมีหลายตัวเนาะก็เลยรีบมาทำแต่เช้านี่ก็จะแปดโมงเองแต่ว่าหมาวางยาแล้วทีนี้เนี่ยตั๋งกำลังจะวางแผนผ่าตัดหมาเป็นเอ็นหลังหัวเข่าขาดกับสะบ้าเคลื่อนแล้วก็วิธีการจัดการเราก็คือจะแบบตัดปรับมุมกระดูกแล้วก็ทำพวกย้ายเอ็นลูกสะบ้าแก้ไขใหม่เพื่อทำให้เขาแบบกลับมาเดินได้ดี นี่กำลังจะวางแผนอยู่เลยมาดูกันเนี่ยตั๋งกำลังจะวางแผนว่าเออสิ่งที่ตั๋งต้องทำอ่ะคืออะไรบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นการวางแผนการผ่าตัดของเราจะเรียกว่า ที พี แอล โอ แล้วก็กำลังใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์ของเราง่ายๆประมาณแบบห้านาทีเราก็เสร็จละแล้วเราก็มาดูว่ากระดูกของเขาอ่ะเป็นยังไงแล้วเราจะผ่าตัดของเขาอ่ะให้กับเขาอ่ะโดยการหมุนแนวกระดูกใหม่เนี่ยกี่มิลกี่องศาอะไรประมาณนั้นเพื่อที่จะทำให้เราแบบให้เราประสบความสำเร็จแล้วกันในการผ่าตัดอย่างรวดเร็วเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกเหล็กดามนี่เราจะมาใช้ยี่ห้อนี้ของอิตาลีที่โรงพยาบาลเราจะใช้แต่ของอิตาลีนี้เลยซึ่งมันจะทำให้เราสามารถมั่นใจว่าผลลัพธ์ของเราจะออกมาดีแล้วก็ไม่เจอปัญหาอะไร ข้อดีของการวางแผนก็คือเราสามารถที่จะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรอะแล้วเราจะจัดการกับมันอย่างเป็นระบบและรูปแบบในสิ่งที่ควรจะเป็นประโยชน์ในการผ่าตัดคือเรารู้แหละว่าขั้นตอนของมันต้องทำอะไรบ้างต้องใช้เหล็กดามอะไรเราก็เตรียมเครื่องมือมาเสร็จแล้วเราก็วางแผนว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะทำอะไรทำให้เราไม่ต้องวางยาสลบนานแล้วก็น้องก็จะตื่นได้เร็วแล้วเราก็จะไม่ทำร้ายเขาเยอะแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนในสิ่งที่เราวาดไว้ส่วนผลลัพธ์มันก็คือว่าหลังจากที่ผ่าไปแล้วเราก็มาเช็คดูอีกทีนึงว่าผลลัพธ์มันตรงตามแผนของเราไหมถ้ามันตรงกันเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันก็จะดีแล้วก็ถูกต้องโดยที่ปัญหาแทรกซ้อนก็จะน้อย